กด Subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวลุปลองแลจะไปเพื่อนไปลอง <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับนะครับวันนี้บ่าวลุปลองแลนะครับพาเพื่อนๆมาดูนะครับพอดีว่านะครับบ่าวลุปเนี่ย สั่งของมา 2-3 ชิ้นนะครับ แต่เป็นชิ้นใหญ่แหละบอกเลยนะครับชิ้นใหญ่นะครับมีโอกาสได้นะครับรู้จักพี่เขาคนหนึ่งนะครับแล้วก็ แจ้งพี่เขาไปเลยว่าผมต้องการพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่อพ่วง ของ รถแทรกเตอร์นะครับมาใช้กับเจ้าตัวนี้แหละครับแมสซี่นะครับ4707ของบ่าวลุปเองนะครับตอนนี้นะครับเริ่มแรงแล้วนะครับนี่ เริ่มแรงแล้วก็เริ่มร้อน บ่าวลุปก็เลยนะครับ จะ อะไร <laughs> บ่าวลุปนะครับจะทำการ ลุยงานนะฮะปีนี้นะครับพุทธศักราชใหม่ 2565 นะครับจะทำเป็นรูปแบบของออฟฟิศนะครับแล้วก็ลุยงานอย่างเต็มตัว นะครับเพื่อที่จะบริการงานเกษตรให้กับพี่น้องชาวบ้าน บริเวณ ทุ่งตำเสานะครับทั้งตำบลนะครับอาจจะเป็นตำบลใกล้เคียงด้วยนะครับนี่รถจอดหลายวันแล้วครับผมสนิมกินแล้วนะครับ <laughs> จอดอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยเป็นไงบ้างครับ นี่ ตากฝนนะครับเพิ่งเอาเข้ามาในที่ร่มนะครับไอ้เจ้าตัวตัดหญ้านะครับ ไม่คิดว่าฝนปีนี้นะครับจะตกนานมากนะครับก็เริ่มขึ้นสนิมนะครับหลายจุดนะครับนี่นะ จอดตากฝนอยู่หลายวันนะครับเพิ่งเอาเข้ามาไม่กี่วันเองครับวันก่อนฝนตกรอบที่2นะครับแล้วก็ตก 4-5 วันทีนี้ก็บอลลูกก็เอาเข้ามาแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มแล้งแล้วนะครับคิดว่าน่าจะเข้าสู่ฤดูแล้งเต็มตัวนะครับ และเดี๋ยววันนี้นะครับ พี่เขาที่บอลลูกเคยฝากไว้ว่า หาอุปกรณ์ต่อพ่วงให้บอลลูกหน่อยเป็นอุปกรณ์มือสองนะครับ สภาพจะเป็นยังไงนั้นนะเดี๋ยว เขาจะเอามาส่งนะครับแล้วเดี๋ยว มาคอยดูกัน เอาละครับเอาละครับเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้มาถึงแล้ว นี่ยังอยู่ตรงนี้ครับ มาหนึ่งรถ10 ล้อ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรมาบ้างนะ เอาละครับตอนนี้ มีปัญหาเรื่องการเอาลงนะครับ <laughs> เพื่อนๆ เอาอันนี้ลงครับเดี๋ยวผมว่าจะลงตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวผมก่อยหลัก เย็นๆเดี๋ยวผมหลักผ้าไว้ในโกดัง ไอ้บวกไอ้ อุปกรณ์เนี่ยครับเก็บ ควันยา เก็บยา นะครับ ได้ครับพี่ ลงฝั่งนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาแทรกเตอร์ลากเอง
อ๋อลงได้นะ
ครับมันลงจุไหม
พอ
3-4 ตัวได้ครับ <laughs> สวัสดีครับ
ลงนี้ลงได้นะ โอ้ยบอก
ยังไงก็ได้ครับเอาที่ลากง่าย
เอาที่อันที่ว่า
ต่อท้ายแล้วก็ลากออกไปเลย ก็จะมีนะครับมีนี่ครับ เครื่องอัดฟาง2เครื่อง2จุด2ตัวนะครับ แล้วก็มีช็อป ตัวช็อปหญ้านะครับ1แล้วก็ ตัวกวาด หญ้านะครับ1ชุด โอ้ ใหญ่ไม่ใช่น้อยนะครับย่ออะไรเอ่ย อ่านไม่ค่อยออกครับ คาลิงอะไรเนี่ย คาลิกนานิ <laughs> ญี่ปุ่นแล้วครับ <laughs> คาลิกนานิ ญี่ปุ่นแน่เลย9อะไรนั้นตัว C หรือตัว G คาลิ
อาลินานี่ครับอาลินานี่ครับ
ผมไม่แน่ใจคาลิงนานี่ อ๋อ ประมาณนั้นแหละ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หรือว่ามันต่อกับพวกนู้น ไม่น่าใช่ คล้ายๆ3ทางมากกว่าพี่ชัย
ต่อรถไถนี่เป็นพวกเกียร์ทด
ครับ
ใช่ไหม
ไอตัวนี้ต่อกับ PTO และอันนี้เป็น3ทาง ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะผมคิดว่า หรือว่า และอันนี้ครับ ทำงานยังไงอ่ะ
ฮะ
ตัวนี้ทำงานยังไงอะครับ ตัวกวาด ครับ ใช้งานร่วมกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจครับ
ไม่รู้เลยผม
อ๋อดูยากเหมือนกันนะเนี่ย ตรวจชอบเนี่ย มาแล้วโอ้ นักเท่าไหร่ได้เราไม่รู้นะครับเพื่อนๆย่ออะไรอ่ะ นี่แต่ FH1450 ครับเพื่อนๆจะบอกด้วยสีแดงเมสซี่หรือเปล่าครับ <laughs> เดาเอาเดาเอา โอ้ ดูข้างใต้นะครับ ตัววันหลังเราไม่รู้มีโอกาสดูข้างใต้อีกวันไหน โอ้ใช้ได้แล้วครับ เอ๊ะมันทำงานยังไงครับ ต่อ PTO ตรงนั้นนะครับแสดงว่ามันต้องมีชุดต่อ PTO มาด้วย หรือว่าชุดนี้ครับ นี่ครับ ชุดต่อ PTO เป็นไปได้ที่ต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับก็อย่างเช่นล้อนะครับยาง อันนี้น่าจะใช้ได้อยู่แต่ไม่เป็นไรเราใช้ยางไม่แพงก็ได้นะครับถูกๆอันนี้ยัง ไม่แน่อาจจะยังใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ ไม่น่าจะใช้ได้แล้ว ตัวแรกกำลังจะลง เพื่อนๆครับ อาจจะต้องซ่อมเยอะหน่อยนะครับ ดูลักษณะแล้ว มีระบบสายพานนะครับ ไม่รู้ใช้สายพานหรือว่าใช้ อะไรแต่มันใหญ่จังเลย เอานะครับ อ๋อ ลงแล้วลงแล้ว ดู balance ก่อนครับ โอ้ยตรงนี้บุบเลยครับนี่ครับ ซ้อนกันมาทับกันมาครับ
โอ้ยแม่งพอ ยกกันเลยยกกันเลยยกกันเลย ยกกันเลยนะ รุ่นเลยยกกันเลยนะ ยกกันเลย เลย ยกเลยยกเลย ยกเลย ยกเลยยกเลย ได้เวียงนะเวียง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 ไปของเรา ได้เวียงไปเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ได้ เวียงเลยเวียงเลย เวียงเลยเวียงเลย
เสียงเหมือนกันนะ <laughs> โดนตัวนี้ครับ พี่ใช้
ครับ
ปลายตัวนั้นมันอยู่ไหมครับ
ตัวไหนครับ
ตัวไว้ลากอะครับ อย่างเงี้ย
นี่ไงสลัก นั่นน่ะมันอยู่อย่างนี้ นั่นขึ้นข้างบนหรือเปล่า
มันมีตัวครอบครับ
อ๋อมีตัวครอบเหรอ
ดูจากสีแล้ว
มีนะก็ไปได้ดิ
นี่ครับ แต่ตัวครอบมัน หายไป
เดี๋ยวดูในรูปที่ว่าเคยถ่ายไว้ตอน อ๋อไม่มีตัวครอบ
อ๋อเป็นตัวค้ำอย่างเดียว
ครับตัวค้ำมัน
อ๋อโอเค เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ลงเสร็จแล้วนะครับ มาสำรวจกันนิดหน่อยนะครับ มีสิ่งบางอย่างสูญหายไปบ้างนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่ ดูแล้วน่าจะมีหลายอย่างอยู่เหมือนกัน นะครับ หาย
ดูกัน เอาไม่โดนเลยเปล่า
ไม่คือแม่กล้องใหญ่ อ๋อ ได้อยู่ครับ นะ <laughs> เขาไม่ใช้นั่น อันนี้ยังครบ นะครับ ดูสภาพแล้วตัวนี้น่าจะ ใช้งานได้ก่อน
ยกมอนยกรถร่างกันยางกันร้อนนะเบา
<laughs> สายพานนะครับ สายพานตัวนี้มานี่ โอเคมาดูกันนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับไม่เคยเห็นนะครับว่า มันเป็นยังไง นะ ดูแล้วน่าจะมี อีกหลายอย่างนะครับที่ ต้องซ่อมนะครับระบบ ไม่รู้อะไร <laughs> โอเค ก็ ลองดูครับถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับ ปุ๊บปุ๊บอะไรเนี่ย อ๋อ เปิดอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ปิด อันนี้พวกนี้ซ่อมได้หมดเลยครับ ผมนี่แหละซ่อมเอง <laughs> อ๋อนี่ดึงแล้วก็หมุนนะครับ มา อาจจะต้องไปดูนะครับว่า หลักการทำงานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะผมเองก็ไม่เคยนะครับ ไม่เคยเห็นว่า ไอ้เจ้าตัว เขาเรียกอะไร อัดฟาง มันทำงานยังไงหรือว่ามี รูปแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็นี่ตัวช็อปครับ ดูแล้วก็ผุพอใช้ได้นะครับ นี่ยังได้อยู่นะครับ ฝั่งนี้ครับผุ นี่ ธรรมดานะครับธรรมดา ก็ต้องว่ากันไป เอาไว้ซ่อม อันนี้3ทางนะครับ ยังไม่รู้ว่า เป็นอะไรนะครับ แต่เป็นหัวเกียร์3ทางแน่นอน นะครับต่อตรงแล้วก็ มาข้างๆนะครับ มีการทดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ทดรอบด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่หัวเกียร์นี่มีประโยชน์แน่นอนครับ อาจจะถ้าซื้อเองอาจจะเป็นหมื่นนะครับ นี่ได้มาก็โอเค ไม่เป็นไร ส่วนเรื่องราคานะครับบ่าวลุป ขอปิดเป็นความลับแล้วกันแต่ว่า แสนกว่าบาทนะครับเกิน100,000 บาทอย่างนี้กัน นะครับ นี่กัดฟัน ไม่ได้มีเงินเยอะหรอกครับแต่ว่า เรากู้มาลองทำธุรกิจนะครับถ้าบิวเสร็จ ก็อาจจะขายได้นะครับเอาทุนคืนอีกเรื่องหนึ่งเอาไว้ใช้งานเองนะครับเผื่อไว้ช็อปเล่นแถวนี้นะครับ อาจจะได้ฟางนิดๆหน่อยๆก็ เผื่อได้เอามาขายได้บ้างเอาเป็นธุรกิจอีกตัวหนึ่งเตรียมกันไว้นะครับโอเคสำหรับบอลลูปลองเลนะครับพาเพื่อนๆมาดูนะครับอุปกรณ์ เก่าของเพื่อนแต่ใหม่ของบ่าวลุปนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้ว คลิปหน้า อาจจะมีโอกาสนะครับมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าซ่อมยังไงหรือว่าซ่อมเสร็จจะใช้ได้หรือไม่นะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับกด Subscribe ให้บ่าวลุปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับมีโฆษณาแล้วก็ ช่วยรอสักนิดนึงแล้วก็อย่าเพิ่งกดข้ามนะครับก็ติดตามกันไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลุปโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าบ่าวลุปลองแล สวัสดีครับ